ตอนนี้สองทุ่มกว่าๆเกือบเกือบสามทุ่มนะครับ มาผมมาแกะให้ตามสัญญาครับ พูดแล้วต้องทำ ไม่งั้นจะไม่รักษาคำพูดนะครับ ติดหน่อยแต่ก็ต้องมา ผมไม่เคยแกะนะครับ แล้วยังไม่ได้ดูวิธีแกะจากช่องอื่นด้วยไม่มีเวลาเลย ช่วงนี้ มัวแต่ไปคลุกอยู่กับนี่ครับ ที่จะทำสาขาใหม่ แกะไงอะ แกะไงอะ น่าจะแกะเหมือนโบทเฟกนะ อ๋อ นี่เจอละ เสียงลั่นๆเนี่ย เฮ้เหล็กงัดไปไหนอีก เดี๋ยวเดี๋ยวหลังจากคลิปนี้ผมต้องไปหัดฝึกถอดอีกครับ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวตอนถอดของลูกค้าจะเป็นรอยครับ เสียงน่าจะมีกาวข้างใน ตอนแรกว่าจะไปดูคลิปก่อน คลิปช่องอื่น แต่ไม่ทันแล้วมันดึก เดี๋ยวไม่ เดี๋ยวผิดคำสัญญาพอดีเมื่อกี้เมื่อตอนห้าโมงออกไปไอ้นี่ครับ ไปประกอบเก้าอี้มา เก้าอี้พนักงาน เก้าอี้ผมด้วย ก็น่าจะขึ้นแล้วนะ ทำไมยังไม่ขึ้น ไม่รู้ว่ามีกาวรอบๆหรือเปล่า ไม่รู้ว่าอะไรหักหรือเปล่าด้วยเมื่อกี้ต้องแป๊ก โอ้ไม่หักหรอก เป็นเบ้าน็อตเฉยๆขอดูข้างในหน่อยเป็นไง อ๋อ มีกาวรอบๆ จริงๆ ถ้าใช้น้ำยาละลายกาวได้นี่ดีเลย โอ้จริงๆ ถ้าใช้ความร้อนช่วยน่าจะง่ายครับ แต่พอดีผมไม่ได้ไปดูไงว่ามันมีอะไรอยู่ตรงไหน นี่กาวสองหน้าแบบบาง หลุดแล้วนะครับ หลุดแล้ว ผมได้ข่าวมาว่าไอ้ตัว ตัว plus อะครับ ตัว plus มันจะเป็นดอกแบบนี้
Battery seventy percent. B I S S S two four one one four one two.
เดี๋ยวมาลองเปิดเพลงก่อน ตรงสายต้องทำสาขา สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ครับ จะได้ จะได้ชิน อยากทำเองเพราะว่า กลัวจ้างเขาทำแล้วไม่ ไม่ถูกใจอะไรอย่างนี้ครับ แต่ว่าแอร์ผมก็ไม่ได้ติดเองครับ ผมก็จ้างเขาอยู่ครับ บางอย่าง บางอย่าง อย่างนี้ดีกว่า ไม่ใช่ทุกอย่าง ไม่ใช่ทุกอย่าง เสียงออกไหมนะ
แก้วตาเจ้าเอ๋ยเธอช่างงามโสภาเปรียบดังจินดาอัญมณีที่สดใสอยากจะเอาแหวน
นี่
ทองมาสวมนิ้วนางของเธอข้างซ้าย อยากจองเอาไว้เป็นแม่ โสภาเจ้าเอ๋ยเจ้าช่างงามอารามใจ ที่จะไปหาแม่ว่าตัวใจตรงกันอยากให้เจ้ารู้ว่าใจไอ้นี้มันรักเจ้าแน่แล้วรู้ไหม แม่โอ้ รักไทยเธอสวยสดใสเธองามกว่าใครในใจพี่โอ้สตรีช่างใจไหลเจ้างามลายเจ้างามอีหลีแม่คนดีเธอสวยในปัตตภีจนใจไอ้นี้มันฮัก
แกะต่อครับ ถอดดอก ถอดดอกกัน เอาไม่ใช่ผิดเบอร์ น่าจะเป็นเบอร์ใหญ่นี่ โอ้แน่นเอาเรื่อง แต่ดอกเขาขอบสวยนะครับ ผมชอบลักษณะขอบดอกเขา ครับ มันเป็น เป็นลอนๆขึ้นๆดี ถือว่าขันน็อตแน่นมาก นี่ใช้ระดับทอร์กให้ สูงสุดเลยนะ ต้องใช้มือบิดด้วยครับ แน่นมากไม่ออก เดี๋ยวจะยังไม่ประกอบหรอกครับ เพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้มะรืนนี้ตัว plus จะมาถึงแล้วจะได้เทียบกันนะครับ ไม่งั้นจะถอดหลายรอบ อึ๊บ อันนี้ดอก เอกลักษณ์ของ Bose นะครับ ไม่บอกกำลังวัตต์นะครับ อีกอันหนึ่งคือ การ ทำขั้วลำโพงครับ จะชอบใช้วิธีพันนะครับ แต่ก็ไม่ไม่ไม่ถึงกับทุกรุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ที่ผมเห็นนะครับ แล้วก็ปกติเราจะไม่ ทางผมไม่ได้ชำนาญทาง Bose มากนักนะครับ แต่ว่า ปี สองพันยี่สิบหก เนี่ยครับ เราจะเอาเอาจริงกับแบรนด์ Bose นะครับ ตอนนี้ที่เราที่เรารู้สึกว่าเราชำนาญเราคิดไปเองนะครับ อาจเราอาจจะไม่ได้ชำนาญขนาดนั้นก็คือมี Marshall มี Fender นะครับ สองเจ้าที่เรารู้สึกว่าเราค่อนข้างที่จะ ชำนาญค่อนข้างสูงนะครับ เดี๋ยวต่อไปผมถอดขอบนี้ครับ แน่นจริง รอบๆนี้จะมียางรองสีส้มๆครับ หรือว่าเป็นกระดาษไม่แน่ใจครับ ดูใกล้ๆก่อน อ๋อ เป็นยาง เป็นยางครับ แบรนด์นี้เขาขึ้นชื่อเรื่องความทนทานนะครับ แต่ก็อาจจะมีตัวเฟล็กที่รู้สึกว่าจะอาจจะดูเสียไวกว่ารุ่นอื่นหน่อย แต่ก็ไม่ได้เสียไวมากนะครับ แต่ว่า ถ้าเทียบกับตัว Bose Mini ครับ ตัว Soundlink Mini ครับ ค่อนข้างที่จะ ทนมาก บางคนใช้เกือบสิบปีครับ เพราะเพราะว่าแบตเขาทน หมดอย่างนั้น น่าจะหมดแล้ว เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ พอดีมีคนเรียก มาดูกันต่อนะครับ ยังเอาไม่ออกนะครับ เด็กเรียกไปเมื่อกี้ครับ บอกว่าผม ลืมจ่ายค่านมเปรี้ยว อื้อหือ แน่นจัง ยึดติดอยู่ทางไหนเนี่ย ขอซองหน่อยเถอะ เดี๋ยวผมลองเอาน้ำยามาฉีดดูครับ เดี๋ยวผมจะลองใช้น้ำยานี้นะครับ จริงๆมันไม่ใช่น้ำยาละลายกาวนะครับ มันเป็น contact cleaner นะครับ แต่ผมว่ามันอาจจะช่วยได้บ้างนะครับ คือ contact cleaner ผมดันเอาไว้ใส่กล่องเครื่องมือไปครับ แล้วก็ไป ไม่ใช่ contact cleaner ตัวละลายกาวครับ แล้วมันติดกล่องเครื่องมือไปอยู่ที่นู่น ที่ตึกสาขาสอง เดี๋ยวเอานี้ออกก่อนเดี๋ยวหัก ไม่รู้มันถูกทางหรือเปล่า เห็นผมเห็นแวบๆเหมือนมีขายด้วยนะครับ ไอ้ที่หิ้วหูหิ้วเนี่ยครับ หูหิ้วข้างบน ไม่ได้ <coughs> ไม่ได้ ใช้คำว่าไม่ได้หลวมขึ้นเลย ดู ยุบแล้ว แต่ผมต้องหาวิธีที่ดีกว่านี้ เพราะว่าถ้าเครื่องลูกค้าเป็นรอยอย่างเงี้ย ผมไม่โอเคครับ ผมยอมรับไม่ได้ อันนี้เพื่อแกะให้ให้เพื่อนๆดู ขึ้นมาแล้วฝั่งหนึ่งนะครับ ขึ้นมาแล้วฝั่งหนึ่ง จริงๆคนที่เคยแกะแล้วอาจจะรู้สึกว่าง่ายก็ได้ครับ เออแสดงว่ายาเมื่อกี้ช่วยได้อยู่ ช่วยได้อยู่ ทิ้งไปสักแป๊บหนึ่งมันก็ มันก็หลุดแล้ว ช่วยได้อยู่ครับเมื่อกี้นะครับนี่ครับอ่าช่วยได้ถือว่าน้ำยาช่วยได้มันแค่ รอมันซึมนิดนึงเท่านั้นเอง ผมใจร้อนไปหน่อย เสียงแหลมมีหนึ่งตัวนะครับ เสียงแหลมหนึ่งตัว อันนี้ข้างใน จะมาถอดแบตออกมา นึกว่าจะเอาไม่ออกซะแล้ว แต่ว่าส่วนตัวหมายถึงว่าส่วนตัวของผมนะครับ ไม่ได้บอกว่าดีที่สุดนะครับ ส่วนตัวผมก็ยังคง คงชอบ Middleton ครับ Middleton สองนะครับ ถึงแม้ตัวนี้จะดู ให้เสียงก็ผมว่าคมชัดดีแต่ว่า อาจจะเป็นเพราะว่าผมชอบ Marshall ด้วยก็ได้ครับ ก็เลยเกิดความลำเอียง ในการเลือกนะครับ ในการเลือก ถือว่าเขาใส่ใจมากครับ มีที่แปะล็อกกัน กันตัว เอฟ เอฟ ซี มันมันถอนขึ้นนะครับ โอเค แบตขึ้นแล้ว ต่อไปก็ถอดบอร์ด บอร์ดเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ มีห้าตัว ยาวไปหน่อย ต้องหาตัวสั้นหน่อย โอเค จะเป็นที่ขันแบบงอนะครับ ตัวชุดบอร์ดถือว่า อุปกรณ์น้อยกว่าตัวมิสเตอร์ตันสองค่อนข้างมากเลยครับ หมายถึงอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ไม่ได้เป็นตัวบ่งชี้ว่าดีกว่าหรือว่าไม่ดีกว่านะครับ แต่หมายถึงว่าทางกายภาพนะครับ อันนี้ข้างในครับ ข้างใน จะได้ยินเสียงแป๊กๆนะครับ คือเป็น อี เอส ดี นะครับ อี เอส ดี ขนาดใส่สายไว้ที่แขนนะครับ หรือว่าสายไม่แน่น นะมันค่อนข้างมี มีแบบประจุนะครับ อันนี้ภายใน อันนี้ชุดบอร์ดนะครับ ชุดบอร์ด ปึ๊บ นี่ ปุ่มเปิดก็ ปกติอยู่อย่างนี้เปล่า ปุ่มเปิดนะครับ ปุ่มนี้ป่ะ อ่า ถูกปุ่มตรงนี้ นี่ก็มาดูแบตเตอรี่ เป็นแบบสามเซลล์ ก้อนใหญ่ด้วยน่าจะเป็นสองหนึ่ง สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์หรือเปล่า ขนาด สี่พันหกร้อย มิลลิแอมป์ นะครับ อันนี้แบตเตอรี่ แล้วก็มาดู ดูตรงที่ดูได้ ผมไม่ยักก็เห็นว่า ตัว Class D มันไปอยู่ตรงไหน ที่เป็น Class D ในการขยายเสียง ก็เลยเดาว่าเป็น High Frequency Class D นะครับ ก็เลยเดาว่าตรงเนี้ย อาจจะไม่ใช่ เอ้า ไม่เห็นในกล้อง อาจจะไม่ใช่ Capacitor หรือเปล่า แต่เป็น Inductor หรือเปล่า เพราะว่าผมไม่เห็นว่ามี Capacitor อ๋อ เข้าใจแล้ว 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 อันนี้คือ อันนี้เป็น ไอ ซี ขยายนะครับ ไอ ซี ขยาย ปกติจะมี L ตัวใหญ่ๆ เนี่ยครับ Inductor ใหญ่ๆ อันนี้มาอยู่ตรงนี้ ใช้ตัวเล็ก ใช้ตัวเล็กคล้ายๆของตัว Newport Newport คล้ายๆของตัว Newport ถ้าเป็น Marshall จะเป็นตัวใหญ่ๆอย่างนี้ อ่า ตัวนี้เป็น low frequency อันนี้มาดูของ Fender เนี่ย Fender นะครับ L เขาจะเป็นตัวเล็กนี้ พอ ไอ ซี ขยายเขาเป็น high frequency นะครับ ไอ ซี ขยายตัวนี้เบอร์นี่นะครับ เอ็ม เอ สองสามศูนย์สี่นะครับ เอ็ม เอ สองสามศูนย์สี่นะครับ เอ็ม เอ สองสามศูนย์สี่ เอ็ม เอ สองสามศูนย์สี่นะครับ อันนี้ก็เป็น filter output นะครับ filter output ส่วน ไอ ซี ขยายเสียงแหลมอยู่ด้านล่าง ตัวนี้ ที พี เอ สามหนึ่งสามหก ดี สอง นะครับ เหมือนจะอยู่ใน Flex Flex สอง เดี๋ยวผมหาบอร์ด Flex สองแป๊บนึงอันนี้เป็นบอร์ด Flex สองนะครับ นะครับ ที พี เอ สามหนึ่งสามหก นะครับ อันนี้เป็น ไอ ซี ขยายของตัว Flex สอง นะครับ ตัว Flex สอง แต่อันนี้มาเป็น ไอ ซี ขยายเสียงแหลม ขยายเสียงแหลมของตัว Bose Max นะครับ Soundlink Max ก็มาดูอะไรอีก ใครจะดูอะไรตรงไหนก็ หรือว่าจะถามมาอีกทีนึงก็ได้ครับ เพราะผมก็ไม่รู้ว่าจะดูอะไรพิเศษ พวกนี้เป็นพวกภาคจ่ายไฟครับ เนี่ย ภาคจ่ายไฟทั้งนั้น ก็มาดู ไอ ซี Bluetooth แล้วกันครับ เบอร์ คิว ซี ซี เดี๋ยวผมดูด้วยตาแล้วผมเอากล้องอีกที เล็กมาก คิว ซี ซี อะไรอ่ะ อะไรหนึ่งแปดหนึ่งแปดสักอย่าง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมกดหยุดก่อน ไปเอาซองกล้องซองมาแล้วนะครับ เป็น คิว ซี ซี ห้าหนึ่งแปดหนึ่ง นะครับ ไอ ซี Bluetooth นะครับ คิว ซี ซี ห้าหนึ่งแปดหนึ่ง นะครับ ก็ทำหน้าที่เป็น เอส โอ ซี เลยตัวนี้ เพราะว่าไม่มี Microcontroller นะครับ ไม่มี เอ็ม ซี ยู ก็ใช้ตัว คิว ซี ซี ตัวนี้เป็นตัว control เลยนะครับ ทั้งเป็น Bluetooth ด้วย เป็น controller ด้วยนะครับ ในตัวเลย ก็บอร์ดก็ประมาณนี้ บอร์ดประมาณนี้ ถ้าเราเห็นรอยเจาะแบบนี้ครับ รอยเจาะแบบนี้ เจาะที่ไม่ช็อตก็ใครเงี้ย แสดงว่า พี ซี บี แผ่นนี้มี มีมากกว่าสอง layer นะครับ อย่างน้อยน่าจะสี่เผลอๆหกด้วยนะครับ layer คำว่า layer หมายความว่าไอแผ่นทองแดงนะครับ มันมีอยู่ข้างในอีกนะครับ ซึ่งของ Marshall ส่วนใหญ่จะเป็นสี่ layer นะครับ แต่อันนี้ก็ อันนี้มากกว่า มากกว่าสอง แต่จะสี่หรือหกนะครับ อันนี้บอกไม่ได้ นอกจากเราจะได้เอาไปตัดดูนะครับ เอาไปตัดดู ก็ถ้าดูจากลายสัญญาณของตัวแบตเตอรี่อะครับ แบตเตอรี่ ก็แปลว่าในแบตเตอรี่นะครับ มีไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ น่าจะเป็น Smart บี เอ็ม เอส นะครับ ก็ถ้าอนาคตสันนิษฐานว่าถ้าสมมติว่าแบตเสื่อมอะครับ ถ้าเราไปเปลี่ยนก้อนแบตข้างในเนี่ย เฉยๆ โดยที่เราไม่ไปไปไปทำการรีเซ็ตหรือว่าไปเคลียร์ค่าในไอตัว Smart บี เอ็ม เอส นะครับ แบตเตอรี่น่าจะใช้ไม่ได้ ถึงแม้จะเปลี่ยนแบตใหม่นะครับ อันนี้เป็นเพียงข้อสันนิษฐานของผมนะครับ ก็แกะมาให้ดูประมาณนี้นะครับ แกะมาให้ดูประมาณนี้นะครับ ตามคำสัญญานะครับ ดอกเมื่อกี้ผมให้ดูยังผมจำไม่ได้ ให้ดูอีกรอบกัน เพราะว่าเหมือนจะยังไม่ได้ให้ดูหรือเปล่า นะครับ ดอกสวยงาม ก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับ ใครอยากดูตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้นะครับ เดี๋ยวผมให้น้องเขาแนบภาพเพิ่มเติมให้ครับผม ฝากไว้ประมาณนี้ สวัสดีครับ